อันว่าสิมาสมัครอยู่น้ำสันดอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้พระเอกหน่อยพระล่ำกันด้วยครับเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวจะจองคิวเดี๋ยวจะคุยกัน
ว่า
ลามาบัดนี้
วันไหน
บัดนี้ละ
บัดนี้ละ ลามาบัดนี้ อยู่โลลำมาก่อนแก้มว่านอนตาวันวาน
ไป
ฝากผลงานบ่ทันดังให้ซอยเชียร์เด้อผู้
สามพัน
ด้วย เด้อคนสวยผู้ยืนยิ้ม
โอ้
แสงตามาเอาฝากผู้บ่าว
ย
หน้าเขาขาวหุ่นดองแดง ยืนแย่งอายไม้ผู้ใด ห้อย หันมาเชียร์อยู่ลอย สิลำคอมบัดยามเอา อาลำเก่าบัดยามทัน หากผ่อนผันเอ
เอาลองดี
เออไอ
โอ้
ๆเอาไปเอาไป
คนหน่อยๆยังมาเสียงไงแต่ว่า เออ น้องยูโรเพชรบ้านแพง ฝากไว้อีกหนึ่งศิลปินเด้อ
พี่น้องทั่วไปผู้ชมนี้ทางบ้านรักผมคนนี้นิดเดียวแต่ไม่นานนะ อย่าเพิ่งลืมผมฝากไว้ในความทรงจำให้รักผมนานๆผู้ติดตามสิบนิ้วขอบคุณคนบนบ้านมาทุกงานทำกลางสายลมเป็นสาดฝนตกนั้นยังอยู่ตัวเป็นตน ถึงทันล้างเก่ายังมีเก็บชนพี่น้องช่วยกันคำจนไม่ลืมคนแฟนไทยแล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ย เอาของมาพี่น้อง
มองดูหน้าไปตามหมอลำคือไอ้จังหน่อยสาวไม่มันไม่อ่อยสาวบ้านพี่น้ำสาวผู้กำงามในปีศาจขอวันบ้านก็มันไม่บอกมาตุ้มล้อมมาซุ่มอยู่สมัยผมดังเป็นวงไปได้แน่นอนหนุ่มน้อยหน้าบนคนนี้หนุ่มน้อยหน้าบนคนนี้หนุ่มบ้านแดนละไม่เอาไม่รอคงไม่สนใจแมนบอคงไม่สนใจแมนบอลูกไม่หล่อไม่มีค่า เฝ้าวอนคนงามติดตามลำผมต่อไปฝากชื่อเอาไว้กับบอกใจเอว ร้องขึ้นที่ไรก็ได้ชื่นชมให้ช่วยเชียร์โน้มนิยมอย่าได้ขายของ วอนลุงป้าคนต่างคุณยายคนไหนคุณปู่กันนะผมใส่อยู่สู้ไปทุกเมื่อเสียงบ่าวให้ว่า ลมเสียงพระพงคือกะละมังขางขอเป็นเงาแข้งขางคือวิ่งมันถูกเอาไปดังก็เป็นเวงานใส่มือใส่คอนเป็นสร้อยแต่ใส่คอลูกมารอนอนอุ่นทนทุก ซอยเชียร์ยูโร แน่เด้อ อาย
ฝากพระเอกน้อยอีกผู้หนึ่งในได้พี่น้อง
ครับ
น้องยูโรเพชรบ้านแพง
ใช่
ตีตีมาดิตีตี
อันเป็นแม่เป้งแม่น้ำจะไหนมาคือจะก่อนหักก่อนแน่แท้
สร้างว่า
มันจะมาย่านรู้ลูกใช่ไหม
ใช่
ยืนอยู่หลังเจ้าน่ะ
เอามาบ่ออกลูกง่าย
รุ่น รุ่นนี้มันติดแล้วก็ออกแล้วรุ่นนี้
นั่นไปฝากขั้นจักเดียวบ่ล่ะนี่
ไป
ได้จักเดือนแล้วนี่ลูก
ไปฝากมันว่าได้ดอกก็ได้บอกเขาฝาก
อันนี้ผู้ใดก็พาพามาหนึ่งผู้ใดก็
มากับผัวฉันนะ
ใส่ละผัวอยู่ใส่ละ
มันลงไปแล้ว
ฮะ วันนี้ตรวจไปขั้นเดี๋ยวนี้
ไอ้
ตรวจไปขั้น
ตรวจแล้ว
เคยเคยเรียนหมอมาอยู่มันก็สิตรวจให้
พาไปตรวจแล้วไอ้ที่มันไอ้ที่แปดเดือนแล้วเนี่ย
อุ้ยที่แปดเดือนแล้วไง
มันมามันจะบอกมา
เด็กมันสอนพ่อออกคือว่าจะพ่อออกมาให้ฟัง
มันมามันจะเขาโรงเรียนนี่นะฮะ
ใส่ ไอ้หมอตรวจเบิ่งก่อนน่ะ ไอ้ตรวจประมาณลงเอง
นี่บอกมึง มันเห็นว่าลูกกู
คือประมาณ
กูไม่ได้ใส่ปาก
แม่
ลูกที่หาเนี่ย มันบอกหรอก
เป็นหยัง
มันฆ่าบอกใครสัก
ยังเดือนแล้วนี่แปดเดือนแล้ว
แสดงว่าลูกติดค่าแล้ว
สิบแปดเดือน เอาไปแม่แม่นี่ ลิงท้องหลายก็คนเนาะคนเก้าเดือน
เอ๊ะ แขนพอมึงมันพอ บุ้ย มึงดู
เขาหูเขากูตี
หมดเขาไปหยังเจ
บักปากมักยาก
ฮะ
เขาไปเห็นหยัง
เอียง
ซ้ำซ้ำแย่
อีหยัง อีหยังที่ซ้ำนั่นบักทั่ว
แม่นถือกระตายอย่างมากนั่นน่ะ
เอาห้าเพิ่นบริจาค ว่าที่มารับเปิดหมวกกันเด้
โอ้สิล่ำเปิดหมวก
รับเปิดหมวก
ผัวก็ลงไปแล้ว
ผัวเราไปละ คือบ่เอิ้นผัวครับใจ
มันไปใส่บ่ มันมีเวลาให้บ่
เอาเปิดสัตว์เอามีอัน เปิดจังน้อยบัดนี้นี่
เปิด
เห็นจะได้ก็ได้ให้ได้แนวใส่ตาหนาว
เออ
เออ
มีหยังมาแสดงบัดนี้
เอาเปิดหมวกเด้อเปิดหมวกเด้อ แล้วแต่ศรัทธาพุทธร้อยสองร้อย
เปิด
จะละผัว
ใส่ ใส่หมวก
โอ้ใส่
ใส่หมวก อันตีลังกากินจะละ
เอา สุแห่พอสุไปเผาบอก
มาว่าเราตัว
ปืนออกมานะคือมีดิบซิมแต่คือบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เอาผู้อื่นกับบ่คือเจ้าเนาะ
บ่คือจังไดมันมีเขาซั่นบ่
เจ้าเข้าใจว่าเพิ่นเสื้อสิงโตติ
จักแล้วมันเสื้อหยังหัน
เขาก็ใส่เอฟเฟกต์ให้ดีปานนั้นตัว
เนาะ
บ่จะได้จังกล้าใส่สุดนี้ซะดิเนี่ย
เอา
พีหน้าผ้าใส่ติซะดิ
มันมีเมียน้อยร้อยโลอสุดนี่มากเลยพอดีแล้วกูจะมีลูกแล้วเนาะ
โอ้
มันบ่เป็นสูตรเหล้าเด้นี่
สุดไป
สูตรไม่ให้ลุย
บ่แม่นเอามาให้ไม่ด้วย
ที่
เออ
เออ
เมียน้อยร้อยโลเอามาให้
เออ
โอ้
ยายต้อมยายกี
จะเลยมาใส่น้ำเบิง
ไร
เอาเอาเปิดหมวกเปิดโอกาสให้พ่อแหลมแล้วเปิดหมวก
เจ้าเจ้าว่าอายคนบ่พอ
ฮะ
เจ้าว่าอายคน
อายยังกูบ่ขี้ไล่ปานมึงไหม
ป้าดคือว่าครับ
ลูกกูให้มึงสร้างว่ากูขี้อาย
เอาแล้วเด้อซุ่มผู้ให้ตีกันละบัด
อันที่มันเบานี่มันบ่เป็นอย่างเด้ความหมายนี่คือมันอยากเป็นห่วงเจ้าย่านเจ้าอยากอายครูอยากอายคน
อายหยัง
เออ
อย่างนั้นเนาะเขาเพราะเขาวัดเขาว่าเขาก็สิว่าตัวลูกหลานเขาอ่ะ
มาอาจารย์เฮาบังไฟบังไฟบังไฟ
อันนี้เขาย่อง
เวลาแล้วเราจะเอาไฟแสน
อันพ่อมึงว่าเท่าบ่ ฮะ พ่อมึงว่าเท่าบ่
ไปแล้วหางขาดแล้วเว้ย
พอพระท่านเขาเราตายก่อน
พ่อโจหางไฟขึ้นละได
นี่แต่มันขาดเลยเว้ย เออ
แต่ไม่มีแหละ
ไป
แนวกูมากเลย
เสียงบังไฟขึ้นในเจ๋ไหมเจ้าหัวเปียกหมดแล้ว
ตัวจังสัน
เศร้าเนี่ย
หางเสีย
เปียกเบิ้หัวไม่ยังมือเศร้า
หางเสียหัวหน้าเสียสี่แสน
ถามเพื่อนขึ้นมาแต่เว้นแต่พี่น้อง เอานัดของหัวหน้านัดเพิ่นหกโมงแรกว่าแมนติ
โมเมนนี่เนาะ
เออ
และจากนี้นำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมันเป็นที่รัก
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี
มาเลย
ผู้นี้ตีหรอก
สาวยโสธรใจหำมอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงไอ้ปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานชวนเห็น ควงขันหากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ พังพัง ป๋า
ลูกสาวหล่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ฝากลงส่งตอนความมวลสื่อกับพี่น้องตีซื้อบัตรซื้อตั๋วยางในกัน
หอดบุญเดินหกยามฝนตกหำพื้นน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่ ให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้โตตะละลอลอลอเลี้ยวเบิ่งคนห้องเสียงจูจุดบังไฟแสนน้องดีอื่นของแงแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนขมาจาสักแม่น้ำทั้งหาบ่เบาสัญญาให้เฮาคืนนำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละมาดังต่ำอีมาลุมบุมบำคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลุมบุมบำคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไปแตกอยู่หันก็เลยยานสันสายคือจังอายจุดใส่ตำใจเจ็บข้างหลายนั่นแหละข้างข้างหลายละพี่ชายลืมน้องเรื่องของน้องและคำเมาของเพิ่นพ่อกระเทินอยากเว่าให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลมลมละละลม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 ที่ป่าดังมาทองทองละละลอยลอยไปตกบังใจยายลุนลมสักไหลเที่ยวเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้สาวอยู่โซยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องสังกาฟอนเดิน ใจสะเทือนบ่มีหมองมวน ลมล้วนทวนเดใจอีนาง พักห่างเลยกลางสวนแผน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวนใจเหงาหักเฮามันหวนคือสายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลนวลไหล คำสีของน้อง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 จะลงห้องแม่ต้องเสียงอยากฟังเสียงหัวใจบังนอผูกสิทอบังไปเส้นจุดให้ไปหยุดฟังใจของอายตั้งหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ